Time, me, me. สวัสดีครับ Hello everyone You are watching Learn Thai happily with me ครูตัง This video you are going to learn about งูกินคีมงู means s n a c k กิน means eat คีม means tongs ผู้ชายจากออสเตรเลียเลี้ยงงูผู้ชายจากออส เรเลียมีสเอแมนจากออสเตรเลียเลี้ยงงูมีสแฮสเอสเนกงูของเขากินหนูงูของเขามีสฮิสเนกกินหนูมีสอีสแรตสเขาจับหนูด้วยคีมเขามีสฮีจับมีสหองสหนูมีสเดอะแรตด้วยมีสวิธคีมมีสทองส์งูกินคีมด้วย งู means the snake กินคีม means eat the tongs ด้วย means t o มันอันตรายกับงูมันอันตราย means this is dangerous กับงู means for the snake หมอผ่าตัดงูหมอ means doctors ผ่าตัด means operate งู means on it in this context หมอเอาคีมออก หมอ means they เอา something o f f means take out something i v e means the tongs ตอนนี้มันอาการดีขึ้นแล้วตอนนี้ means now มัน means it อาการดีขึ้นแล้ว means i s getting better Let's read the news together ผู้ชายจากออสเตรเลียเลี้ยงงูผู้ชายจาก ออสเตรเลียเลี้ยงงูงูของเขากินหนูเขาจับหนูด้วยครีมงูของเขากินหนูเขาจับหนูด้วยครีม,ง,ง,นนมงูกินครีมด้วยมันอันตรายกับงูงูกินครีมด้วยมันอันตรายกับงูหมอผ่าตัดงู หมอเอาคีมออกหมอผ่าตัดงูหมอเอาคีมออกตอนนี้มันอาการดีขึ้นแล้วตอนนี้มันอาการดีขึ้นแล้ว This is the news that you learn today. If you like learning Thai from news with me, you can subscribe my channel Learn Thai happily with me ครูสัง I will make a video about learning Thai from news with me five days a week from Monday to Friday. Thank you so much for learning Thai with me and watching my video. And see you again in the next news. สวัสดีครับ.